เราทำมาตั้งขนาดนี้แล้ว ต้องสู้สิ
เสียงนั่นมันเจ้าเป็ดน้อยหรือลูก
เอ๊ะ ยายจ๋ากลับมาแล้วเหรอ คุณยายนั่งก่อนสิ เอาน้ำด้วยไหมจ๊ะ เดี๋ยวหนูไปเอามาให้
เออ ดีดีดีขอบคุณเธอมากนะ
แย่ละ ขวดน้ำมันใหญ่เกินอ่ะ ทำไงดีอ่ะ กระเป๋า ใช้นี่แล้วกัน ฮะ คุณยาย หนูมาแล้ว
<laughs> น่าเอ็นดูซะจริงยายหนูเอ้ย มามายายช่วย ขอบใจเธอมากนะ
ด้วยความยินดีค่ะคุณยาย ถ้าคุณยายมีอะไรให้หนูช่วยอีก บอกหนูได้นะคะ ถึงหนูจะตัวเล็กไปหน่อย แต่หนูก็พยายามค่ะ จากนั้นเรื่อยมา หนูก็คอยช่วยงานคุณยายอยู่เรื่อยๆ พร้อมกับตามหาสิ่งที่หนูสามารถทำได้ไปด้วยค่ะ อย่างในตอนนี้ที่หนูทำได้ หนูว่าหนูว่ายน้ำเก่งมากขึ้นนะ จับปลาได้ตั้งหลายตัวแน่ ถึงตัวจะไม่ใหญ่มาก แต่ลุงแง้วก็ชมนะ ลุงแง้วบอกว่าชอบมากๆเลย แค่นี้หนูก็ดีใจแล้วแหละ แต่สิ่งที่หนูยังทำไม่ได้ นั่นคือการออกไข่ค่ะ หนูคงจะเด็กเกินไปนั่นแหละ แต่หากหนูโตขึ้น หนูอาจจะทำอะไรได้มากกว่านี้ก็ได้ จากนั้นผ่านไป1 ปี เวลาผ่านไปเร็วมากๆ หนูรู้สึกว่าหนูอะโตขึ้นเยอะมากเลย หนูทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างเยอะขึ้นเหมือนกันนะ ในแต่ละวันหนูก็ช่วยคุณยายได้เยอะมากขึ้น ทั้งรดน้ำต้นไม้ จับปลาให้คุณยายทำอาหาร หรือบางวันก็ไปช่วยยายขายผักที่ตลาด หรือบางครั้งก็ไปช่วยลุงแง้วจับหนูนะ แต่ว่าหนูไม่ค่อยเร็วเท่าลุงแง้วเท่าไหร่ แฮ่ๆแต่เอ๊ะ ในภาพนั้นมันใครกันอะ โห สวยจัง ไม่เคยเห็นเป็ดที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลย
เป็ดอะไรล่ะ หงส์ต่างหาก
เอ๊ะ หงส์
เธอนี่นะ ตัวเองก็เป็นอย่างเขา แล้วยังไปเรียกเขาว่าเป็ดอีก ไม่ไหวไม่ไหว
เอ๊ะ แบบเขา บ้าน่ะลุงแง้ว หนูจะไปเหมือนเขาได้ไงเล่า หนูทั้งขี้เหร่จะตาย ตัวก็ใหญ่ สีก็ดำ เอาไหนไปสวยเท่าเขาล่ะ
เอ๊ะ ไอ้นี่ก็ยังจะเถียงอีก มองลงไปในน้ำสิ ลองดูสิว่าตัวเองเหมือนเขาไหม
จริงเหรอเนี่ย แง้ว หนูเป็นหงส์เหรอ
แม่นละ แต่ว่าที่จริงอะนะ ข้ารู้ตั้งนานแล้วว่าเองอะเป็นลูกหงส์
อ้าว ทำไมลุงรู้อ่ะ
เอ้า ก็หงส์มันมาวางไข่อยู่นี่ทุกปี ลุงก็มานั่งดูตรงนี้แหละ จะเข้าไปใกล้ก็ไม่ได้ เวลาพวกนี้ออกไข่แล้วดุอย่างกับหมา พอเวลาลูกมันออกมาจากไข่ ก็สีแตกต่างจากแม่มันลิบลับเหมือนแกเป๊ะ
จริงเหรอเนี่ย ลุงแง้วว่าหนูควรไปหาพวกเขาดีไหม